สวัสดีจ้ามื้อนี้ ยายบ่ได้ไปทางไหนดอกเด้อจ้าเด้อยาย สิหาของกินของอยากมาลอเฮือนเด้อจ้าเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อแฟนคลับสุผู้สุคน <laughs> มื้อนี้ยายสิหา กินแถวสวนเลยเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายบ่ได้ เข้าโคก ดอกจ้า มันเฮ็ดมันบ่ไข่ออกเนาะจ้าเนาะยายเข้าโคกยายก็บ่ได้ไปใกล้เนาะจ้าเนาะยายหาแต่ปลาบานเนาะจ้าเนาะ จากบ้านยายไป แค่ จักกิโลวะ แค่กิโลหนึ่งหรือสองกิโลนี่แหละจ้า ยายบ่ได้ไปใกล้ดอกจ้า คันแม่นลูกเพิ่นก็ทำธุระของเพิ่นเนาะคันเพิ่นว่างเพิ่นก็พาไป เนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างทำมาหากิน อืม ต่างคนต่างดิ้นรนเนาะจ้าเนาะยายก็หาพ่อยายลูกสาวก็หาพ่อลูกสาวไปหาไปหามันเขาว่างเขาก็พายายไป อืมขี่รถ อืม มอเตอร์ไซค์ห่างมางเมิน <laughs> มาวันนี้ อยู่ข้างหลังยายนะยายสิ พาหาเฮ็ดหากินหาอยากเนาะจ้าเนาะ อืม ไปรอสวนนี่เด้จ้า ไปลุยตะทองไปจังไดเนาะตะทอง เฮ็ดหยังเจ้าไม่หยัง
นี่มาเก็บแก้วมังกรพี่น้อง
ฮึ
ที่สวนนี่
เจ้า
สวัสดีครับ
เออเมืองพี่น้องเอ้ย อืมยังตักกัวเพิ่น นี่พี่น้องปาด พี่น้องเห็นเห็นบ่เห็นบ่
มังกรพี่น้อง
เออ งามเนาะ
เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยพี่น้องเห็นบ่เออเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มีแต่หน่วยงามๆเลย ซ้ำสองของใหญ่เลยจ้ะเนาะเอาเถาเอาเก็บ เอาใส่
เอามาไกลๆเอามาไกลๆบ่ได้เอาตุมาให้นาง
โอ้ย <laughs>
เอาตุมาว่าง
เอาพี่น้องเอ้ย เออ เบิ่ง เห็นบ่เอาหันมาทางพี่เออ นี่ เห็นบ่พี่น้องเฮ้ย นี่กำลังดอกอีกเนาะเถาเนาะปาด เบิ่งพี่น้องแก้วมังกร เออ นี่จ้ะพี่น้องเอ้ยมามามาเอาในยาย สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ นี่เห็นบ่
เอาไว้โดนกับนกกินหมด
นั่น นกคือไม่หยังล่ะเฒ่า
นกนี่กระตอกระแตดอก
เออขนาดอยู่ข้างเฮือน เนาะพี่น้องเนาะกระแตกระหลายนกกระหลายพี่น้องเอ้ย ยามนี่นกเข้าบ้านน้อยเนาะเฒ่าเนาะเด้นี่
จ้า
นกเข้าบ้าน หากินหาอยาก ในทงหน้าหากินบ่ได้หรือเข้าบ้านเนาะเฒ่า <laughs> อืม
ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
เอา พี่น้องเห็นบ่ ปื๊ด เห็นบ่งามเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เอ้า เออขายเพิ่นขายกิโลเจ้าบาทละหึเฒ่า
บ่ฮู้บ่แม่นได้ขาย
คนโยยี่ยี่สิบหาบ่เฒ่าแก้วมังกรนี่
ไม่เคยขายพี่น้อง
เออบ่เคยขายมามาเอาในยายเด้อเอาไปกินไปอยากในกัดเด้อจ้าเด้อโอ้ยพี่น้องซ้ำสองของยายเนาะซ้ำที่สองโอ้นี่เห็นบ่โอ้ไอ้นู่นทั้งไตก็มีอืมโอ้นี่พี่น้องนานเออนี่พี่น้องป๊าดนี่กำลังหน่วยหน่วยกำลังดอกก็มี
กำลังดอก
คูณ กำลังดอกงามๆนะจ๊ะเนาะดอกประทันบาท
กำลังจอดอกพี่น้อง
ดอกน้ำเอออ๋อนี่เสาตัวหนึ่งอ๋อเออโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะยายเห็นหยังกับเบิ่งยายในเด้อแฟนครับสุผู้สุคน <laughs> ที่เป็นกำลังใจให้ยายเนาะจ้าเนาะอืมยายอันนี้แล้วเบิ่งบ่ทิ้งยายอืมเออนั่นพี่น้องเอ้าเห็นบ่
ปาดว่าได้
เออปาดบ่ได้แต่ทองว่าอยู่ทางในในไงลงมาเลยพัดลงมาเลยแหมสองหน่วยหนังหน่วยเดียว
หน่วยเดียวมันสิพันจังไดอะ
นี่เห็นบ่เออเห็นบ่เอาหยากเนาะอ๋อบังตะทองโอ้ยดอกมันงามพี่น้องเอ้ยนานนี่
นี่
นี่ปื๊ดตัวนี้งามดีเนาะเฒ่า
เฮ็ดตัวปุสันๆอยู่พี่น้อง
อืม พี่น้องตัวนี้บ่ได้ซ้ำกระดอกมันกินมันอยู่ในต้นบกม่วงเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
อืมไปปล่อยเพิ่นกินน้ำเจ้าของเพิ่นกินน้ำเนาะจ้ะเนาะน้องตะทองมันอยู่ข้างนอกพูนเดี๋ยวอันหนึ่งอยู่ในในเฒ่าเขามาเขามาเอาทางให้ในเออนี่ยอดไผ่หุ่มกับแจวแสบได้จ้าเด้อมีแต่ผักแต่หญ้าเลยแหละข้างเฮือนยายมีแต่ของกินของอยากนี่ตะทอง <laughs> เห็นตะทองอยู่บ่ผุนเป็นพูนกำลังปาดอยู่มามาเถามาเออสิบกว่าหน่วยพุ่นเด้อเนาะจ้าเนาะไปบัดนี้ยายสิพาไปเบิ่งผักบกบวบยายอีกเนาะจ้าเนาะหางยายไปทัดเก็บหรอก <laughs> บ่ซ้ำที่สามของยายเด้อนี่โอ้ยนับเบิ่งเด้อพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่กำลังแปดเก้าสิบนี่พี่น้องนี่นี่ตาทองต่อออกมาอีกเด้อจ้านี่ต่อออกมานี่ต่อออกมาอีกโอ้ยมามามาเอาในยายสุผู้สุคนเด้อนี่ยายสิพาเบิ่งนี่นี่ยายพาเบิ่งที่สวนเลยจ้า <laughs> มื้อนี้ข้างนี้เด้อจ้าเด้อพูนพี่น้องโอ้ยหลายดกดกเนาะพี่น้องเนาะ หลายหลายพี่น้อง นี่กำลัง เออ นี่กำลังปรุงแซวอยู่ อืม อ๋อ นี่เห็นบ่ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่หน่วยงามๆเลย นี่เห็นบ่พี่น้อง จบคลิป เก็บแก้วมังกร กับให้เบิ่งบกบวบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน
สวัสดีครับ
ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคน ให้ร่ำให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ
หมานบ่พี่น้องเมื่อวาน
ให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะจ้าเนาะ
อ๋อถามเพิ่นแหน่หมานบ่เมื่อวาน
เพิ่นมานบ่เมื่อวานนะ
จ้า
โอ้โหเพิ่นแล้วเนาะแฟนคลับ เออเพิ่นได้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งบ่เนาะจ้าเนาะ เอ้าวันนี้ ยายก็สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า เออ สวัสดีแฟนคลับ สุผู้สุคน <laughs> ลาไปแล้วเด้อจ้าเด้อจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปแล้วเด้อจ้าเบิ่งบรรยากาศยามเช้าแต่เช้าเลยเนาะจ้าเนาะ
จ้าบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ <laughs> พี่น้อง ยายจบคลิปแล้วยายสิพามาเบิ่ง ดอกขิมดอกสีแดงงามๆเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่พี่น้องเปิด เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย นี่ มองศูนย์เด้อจ้าเด้อ เปิดพี่ดอก มื้อนี้ มื้อวันพระดอกไม้งามงามงาม เนาะพี่น้องเนาะ พูนพี่น้อง เห็นบ่ งามแห้งพี่น้อง พูนถ้าพูนก็เห็นแต่งาม เห็นบ่ ปื๊ด บรรยากาศยามเช้า แต่เช้า